สวัสดีครับ อยู่กับผม Onegacha ในวันนี้เนี่ย แล้วก็อย่างในเกม Zenless Zone Zero ผม โดยที่ในวันนี้นะครับ เราจะมา รีวิวตัวละครนะครับ qingyi นะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่ในเกม Zenless Zone Zero ผม เป็นตัวยังไง ไปดูกันเลย
おい。
まずは水なり飲ませてくれぬか。
โดย qingyi นะครับ เป็นตัวละคร stun ธาตุสายฟ้านะครับ ที่ ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นตัว stun ที่ดีมากเลยนะครับ ในเกมเกมนี้ มาดูนะครับว่า skill น้องเนี่ยเป็นยังไงกัน โดยอย่างแรกนะครับ เราจะดูในการ โจมตีปกติของน้องก่อนครับ โดยที่การโจมตีปกติของน้องนะครับ ก็คือจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะผมสี่ขั้น ซึ่งระหว่างการโจมตีขั้นที่สามนะครับ หากว่ากด ติดต่อกันเนี่ย จะสามารถรักษา combo และใช้ strike นะครับ ใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อใช้หลบหลีกในในช่วงเวลานี้เนี่ย จะไม่ขัดจังหวะจำนวน combo นะครับ แล้วก็การโจมตีระหว่างขั้นที่สาม เมื่อหยุดกด การโจมตีนะครับ จะหยุดการโจมตีต่อเนื่อง และเชื่อมต่อการโจมตีขั้นที่สี่ โดยอัตโนมัติทันทีนะครับผม ซึ่งการโจมตีขั้นที่สี่เนี่ย จะได้รับการเสริมพลังระหว่างการโจมตีขั้นที่สาม และขั้นที่สี่ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้รับความเสียหายลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเอง ในส่วนต่อไปก็คือ ในส่วนของ Enchanted Blossom นะครับ หากว่าเรากดค้างเนี่ย ก็คือตัวของ qingyi เนี่ย จะพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็สร้างความเสียหายสายฟ้า เพิ่มเติมนั่นเองครับ ในส่วนต่อไปเนี่ย จะเป็นในส่วนของ Flash Connect ครับผม ก็คือ การโจมตีของ qingyi นะครับ จะทำให้เกิดความเสียหายสายฟ้า ซึ่งก็จะสะสมในตัวของ Flash Connect Vortex ด้วย ซึ่งตัวของ Flash Connect Vortex เนี่ย จะสามารถสะสมได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ qingyi เนี่ยครับ จะเข้าสู่สถานะ Flash Connect แล้วก็เมื่อกดใช้นะครับ การโจมตีปกตินะครับผมก็คือตัวของ Enchanted Moonlit นะครับ qingyi นะครับ จะใช้ตัวของ Flash Connect Vortex ทั้งหมดที่มี และออกจากสถานะตัวของ Flash Connect ซึ่งทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่เกินจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของตัว Flash Connect Vortex นะครับ จะสามารถทำให้การโจมตีครั้งนี้ได้ แล้วก็สร้างความเสียหายต่อ Dash นะครับ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยการโจมตีปกติของ Enchanted Moonlit นะครับ จะไม่สะสม ในตัวของ Flash Connect Vortex นะครับผม ในส่วนของการโจมตีปกติที่เป็นในส่วนของ Enchanted Moonlit นะครับ ก็คือ ในการกดค้างนะครับผม จะเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะครับ ติดต่อกัน ห้า ครั้งนะครับผม จากนั้นเนี่ย จะใช้การโจมตีปิดฉากนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายสายฟ้าในปริมาณมาก และหากว่าปล่อยการโจมตีนะครับผม ในขณะที่ตัวละครกำลังถูกโจมตีเนี่ย เมื่อปล่อยการโจมตีปิดฉากนะครับ จะสามารถทำให้เกิดการระเบิดสมบูรณ์ได้ทันที แล้วก็ในขณะที่หลบหลีกนะครับ จะได้รับความเสียหาย ลดลงเนี่ย สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเลยนะครับผม ในส่วนต่อไปนะผมคือการหลบหลีก การหลบหลีกนะครับ ก็คือหากว่ากดหลบหลีกนะครับ จะพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมด้วยนะครับผม แล้วก็ หลังการหลบหลีกสมบูรณ์นะครับ การโจมตีขึ้น การโจมตีนะครับ จะทำการโจมตีสายฟ้าเพิ่มเติมด้วยเลยนะครับผมสามท่านี้ ในส่วนของการ support นะครับผม การ support นะครับก็คือเมื่อ กด support นะครับผมก็คือตัวของ qingyi นะครับจะสร้างความเสียหายสายฟ้าเพิ่มเติมด้วยนะครับผม แล้วก็ หลังจาก กด skill นะครับผมก็คือจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะครับ แล้วก็อัดพลังสายฟ้าลงไปที่พื้น ซึ่ง จากนั้นเนี่ย จะทำให้สร้างความเสียหายสายฟ้าเพิ่มเติม เพิ่มขึ้นอีกเองนะครับผม ก็เป็นจริงแล้วก็เป็นท่าที่สามารถที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัว qingyi ได้เลยนะครับสำหรับท่านี้เนี่ย ในส่วนของ skill พิเศษนะครับ ก็คือจะทำการโจมตีสายฟ้านะครับ โดยการโจมตีฟาดไปข้างหน้านะครับผม แล้วก็หากว่ากด skill พิเศษนะครับ จะทำการโจมตีไปด้านหน้านะครับผม แล้วก็ หมุนตัวลงมานะครับอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะฟาดโจมตีรุนแรง แล้วก็สร้างความเสียหายสายฟ้าในปริมาณมาก หากว่ากดค้างนะครับ จะใช้พลังงานเพิ่มเติม แล้วก็เพิ่มจำนวนการหมุนการโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผม แล้วก็หลังจากที่ใช้ท่าจะสามารถเชื่อมต่อการโจมตีปกติขั้นที่สามได้โดยทันที ซึ่งก็คือจะสามารถไปเชื่อมโยงกับในในส่วนของการโจมตีปกติด้วยนั่นเอง ในส่วนของ skill ulti นะครับ ก็คือ จะสร้างความเสียหายสายฟ้านะครับ ในปริมาณมาก แล้วก็เมื่อถูกศัตรู แต่แต่ละชั้นของตัว subject subjugation นะครับ จากตัวของ passive Eternal Season นะครับผม ที่ที่มีเป้าหมายทำให้การโจมตีสร้างความเสียหายต่อ เป้าหมายดังกล่าวเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ passive นะครับ ก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยพูดกันทีหลังนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมของ skill ulti เนี่ย ก็คือเมื่อกดใช้นะครับ จะ ทำการ strike อย่างรุนแรง แล้วก็ต่อเนื่องนะครับผม เป็นวงกว้างข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยการโจมตีปิดฉาก ซึ่งก็จะสร้างความเสียหายสายฟ้าในปริมาณมากด้วยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือการก็คือ skill หลัก ซึ่ง skill หลักนะครับ เป็น skill ที่ช่วยให้ตัวของ qingyi เนี่ย เป็นตัว stun ที่ แทบจะไปได้ทุกทีมเลยนะครับผม นั่นก็เพราะว่า ในการที่ตัวของ passive หลักเนี่ยนั่นก็คือตัวของ Eternal Season เนี่ย ก็คือในการโจมตีปกตินะครับ ตัวของ Enchant Moonlit เนี่ย เมื่อของเมื่อตัวของ qingyi นะครับ โจมตีปิดฉากใส่ศัตรู จะมอบตัวของ Subjugation นะครับ ให้ ห้า ขั้น แล้วก็ ซึ่งมันจะสามารถสครับได้ถึง ยี่สิบ ขั้นนั่นเอง โดยที่ตัวของ Subjugation นะครับ หากว่าเราตีมอนที่เป็นมอน กิกี้หรือว่ามอนระดับสูงทั่วไปเนี่ย ตัวของ Subjugation นะครับ ที่สะสมเนี่ย จะสามารถสะสมได้มากสุด ยี่สิบ ขั้นในทันที แต่หากว่า เพื่อนๆเนี่ยไปตีตัวของบอสรายสัปดาห์นะครับ ตัวของ Subjugation นะครับ จะไม่สามารถสะสมได้ถึง ยี่สิบ ขั้นในทันทีนะครับ มันจะกลายเป็น สิบ ก่อน แล้วค่อย กลายเป็น ยี่สิบ ก็ต่อเมื่อเรา combo อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะทำให้ถึง ยี่สิบ ขั้นสำหรับบอสสัปดาห์นะครับ เพื่อนๆต้องทำการโจมตีปิดฉากเนี่ยทั้งหมด สอง ครั้ง เพื่อจะให้เกิดการโจมตีซ้อนทับถึง ยี่สิบ ครั้งนั่นเอง แต่หากเป็นมอนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะโจมตีปิดฉากภายในครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดการซ้อนทับถึง ยี่สิบ ครั้งภายในครั้งเดียวด้วยเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับ มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ หากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะโจมตีให้ได้ ยี่สิบ ขั้นภายในครั้งเดียวนะครับ ก็ต้องมาดูในส่วนของตัวนี้ครับผมก็คือ หากว่าเราเรียนสมบูรณ์นะครับ จะสามารถเพิ่มเป็นตัวของ Subjugation เนี่ย สิบ ขั้นได้โดยทันทีนะครับ ซึ่งก็เมื่อมอบ Subjugation กับศัตรูทั่วไปเนี่ย หรือว่าศัตรูระดับสูง ก็คือจำนวนชั้นที่มอบให้เนี่ยจะเพิ่มเป็นสองเท่า นี่ก็จะเป็นในส่วนของจุดที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ ก็คือหากว่าเป็นมอนทั่วไปหรือมอนระดับสูงทั่วไปเนี่ย ในการจะทำให้ติดค่าของ Subjugation เนี่ย ก็คือจะติดได้ง่ายมากเลยนะครับ แต่หากว่าเป็นในส่วนของบอสสัปดาห์เนี่ย ต้องทำสองครั้งนั่นเอง แต่ก็นี่ก็คือส่วนแก้นะครับ นั่นคือการระเบิดสมบูรณ์นั่นเองครับผม ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่สามารถทำให้ตัวของการเป็นสมบูรณ์เนี่ยทำให้ถึง ยี่สิบ ขั้นในทันทีด้วยนั่นเอง แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องหลบให้พอดีจังหวะเลยนะครับ ซึ่งมันก็หากว่าเพื่อนๆเนี่ยฝึกมาดีแล้วนะครับ ก็สามารถทำได้ แต่หากเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะทำได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ก็สามารถที่จะโจมตีสองครั้งได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือเมื่อทีมของเรานะครับมีตัวละครที่โจมตีรุนแรงนะครับ หรือว่าตัวละครที่ฝ่ายเดียวกับตัวเองเนี่ย ก็จะสร้างตัวของ Dash Up เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะครับ หากว่า Impact ของ qingyi นะครับ สูงกว่า หนึ่งร้อยสิบ แต้ม Impact ในทุกหนึ่งแต้มนะครับ ที่เกินมาเนี่ย จะทำให้ตัวของเธอนะครับ มีตัว Attack เพิ่มขึ้น หก แต้มนะครับ ซึ่งด้วยวิธีนี้เนี่ย ก็สามารถเพิ่ม Attack ให้กับ qingyi นะครับ ได้ถึง หกร้อย แต้มด้วยเองนะครับผม ก็เป็นในส่วนอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ที่ที่จะช่วยเพิ่ม damage ของ qingyi นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับผมเราก็จะไปดูในเรื่องของอาวุธนะครับผมว่าอาวุธเนี่ยมีอาวุธแบบไหนกันบ้างนะครับ ที่ qingyi เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับผม ในส่วนของอาวุธนะครับผม อาวุธประจำตัวเนี่ยครับเป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับ qingyi เนี่ยนะครับ เพราะว่ามีตัวของซับมีตัวของ stat หลักนะครับ เป็นตัวของ Impact ซึ่งจะช่วยเพิ่มในการทำ stun ให้กับศัตรู แล้วก็มีในส่วนของ ตัว Passive นะครับก็คือ เมื่อโจมตีปกตินะครับถูกศัตรูเนี่ยจะได้รับตัวของ Terrific นะครับหนึ่งขั้น โดยที่แต่ละชั้นนะครับจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยครับมีตัวของ Impact เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะซ้อนทับได้สูงสุดถึง สามสิบ ขั้นนั่นเอง ต่อเนื่องเป็นเวลาแปดวินาทีนะครับผม แล้วก็หากว่าผู้ใช้เนี่ยมีจำนวนชั้นของ Terrific นะครับมากมากกว่า หรือว่าเท่ากับ สิบห้า ขั้นเนี่ยทั้งทีมนะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ช่วยในการ support ตัวของqingyi แล้วก็ตัวของทีมได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของอาวุธชิ้นนี้ ในอาวุธชิ้นอื่นนะครับผม ผมก็จะแนะนำเป็นในส่วนของชิ้นนี้นะครับผม หากว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่มีตัวของงบเนี่ยในการเปิดอาวุธประจำตัวนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้อาวุธสี่ดาวนะครับผม ก็คือชิ้นนี้นะครับผม Steam Over นั่นเอง เอ้ย Oven นั่นเองนะครับผม ตัวของ Steam Oven นะครับ ก็คือ มีตัวของ stat stat หลักนะครับ เป็นในตัวของการฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งก็จะช่วยเพิ่ม ในตัวของ skill พิเศษนะครับ ให้qingyiเนี่ยใช้ได้บ่อยขึ้นด้วยเลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังงานทุกสิบแต้มนะครับ จะทำให้ผู้สนผู้ใช้เนี่ยมีตัวของ Impact นะครับ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะซ้อนทับได้สูงสุดถึง แปด ขั้น แล้วก็เอฟเฟกต์นี้นะครับ จะยังคงอยู่ แปด วินาที ซึ่งเอฟเฟกต์แต่ละขั้นนะครับ จะคำนวณช่วงเวลาต่อเนื่องแยกกันด้วยนั่นเอง ก็เป็นอาวุธอีกชิ้นนึงนะครับ ที่สามารถใช้กับqingyiได้ด้วย แทนอาวุธประจำตัวนะครับผม ส่วนอาวุธสี่ดาวชิ้นต่อไปนะครับ ก็ผมแนะนำเป็นตัวตัวของอาวุธแอบบี้นะครับ ซึ่งอาวุธแอบบี้นะครับ จะสร้างความเสียหายสายฟ้าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หากว่าเพื่อนๆนะครับหลบหลีกสวนกลับ หรือว่า support นะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการรับพลังงานให้กับผู้ใช้ได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้อาวุธชิ้นนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันบวกห้านะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็จะเพิ่ม damage ได้ด้วย แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานได้ด้วย แต่ว่าการที่จะบวกห้าอาวุธประจำตัวนะครับ แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะว่าเราไม่มีตัวของตู้เนี่ยเข้ามาเลย การที่เราจะอัพอาวุธชิ้นนี้ให้เต็มเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ในตัวของ Steve Over เนี่ยซึ่งสามารถ craft ได้นะครับ ไปก่อนได้นะครับผม และหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไปสุ่มตู้นะครับ แล้วได้มาเนี่ย แล้วพอแล้วไม่ถึงขันห้านะครับ ก็เอามาใช้แทนได้เลยนะครับ ในส่วนของอาวุธสามดาวนะครับ ก็จะเป็นอาวุธชิ้นนี้นะครับผมก็คือตัวของ Vortex Arrow ก็คือจะทำให้ผู้ใช้นะครับ สร้างความสร้าง Dash นะครับ ให้แก่ศัตรูเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้แก้ขัดได้ได้ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอาวุธประจำตัวหรือว่าอาวุธสีดาวดีๆนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับผมเราจะไปดูในเรื่องของ disc นะครับว่า disc เนี่ย สำหรับ qingyi นะครับเนี่ยต้องต้องใช้ disc แบบไหนนะครับ ถึงจะสามารถ ทำให้ตัวของ qingyi นะครับ เก่งได้มากขึ้นนะครับผม ในส่วนของ disc นะครับ ก็ผมจะแนะนำเป็น disc นี้เลยนะครับผม disc ตัวของ Shock Star นะครับ ก็คือตัวของ Shock Star นะครับ จะช่วยเพิ่ม Impact นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หากว่าโจมตี ปกติแล้วก็พุ่งโจมตีหรือว่าเราเป็นส่วนกลางนะครับ จะสร้าง dash เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม ก็เป็น disc นะครับที่เหมาะกับตัวของ qingyi ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวของ qingyi เนี่ย ก็เป็นตัวของ stun อยู่นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตัวของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยช่วยให้ qingyi เนี่ย เก่งยิ่งขึ้นนะครับผม ผมก็แนะนำว่าใส่อันนี้เนี่ยสี่ชิ้นเลย ในส่วนของสองชิ้นนะครับ สองชิ้นหลังเนี่ยเพื่อนๆจะใส่อะไรอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถทำให้ qingyi เนี่ย เอ่อมีในตัวของ พลังโจมตีหรือว่าตัวของ Impact เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ส่วน sub stat นะครับ ผมก็แนะนำให้เป็นให้เป็น sub stat ของ เอ ที เค นะครับ แล้วก็ crit damage หรือว่า crit rate นะครับ แล้วก็ตัวของ Pen Ratio นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มให้ ตัวของ qingyi เนี่ยเก่งยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะไปดูในตัวของแบงบูมนะครับว่า แบงบูมเนี่ยครับที่เอาไว้เล่นกับทีมของ qingyi เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผม
ボンプ専用パーツのセットなんてどうだ？
ในส่วนของแบงบูมนะครับผมผมก็จะแนะนำ แบงบูมระดับ S นะครับ เป็นแบงบูมตัวนี้ครับผม ก็คือแบงบูมตัวนี้นะครับ จะช่วยเพิ่ม ในส่วนของความเสียหายอีเทอร์นะครับ อ๋อโทษทีครับผม ก็คือถ้าเกิดว่ามีตัวละครอีเทอร์สูงขึ้นไปนะครับ จะสะสมค่า Anomaly นะครับของ skill ต่อเนื่องนะครับ ของแบงบูมเนี่ยสะสมถึง
最近
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
新しいアイデアが次から次へ湧いてくるんだ。
ซึ่งตัวค่า Anomaly นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
イアスで試させちゃくれんか？
แต่ก็ต้องมีตัวอีเทอร์สองตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะเล่นทีมนี้นะครับ ผมก็ ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่จะต้องมีตัวของ เอ่อตัวของผมจำชื่อไม่ได้ดูก่อน ตัวของ ตัวของซุนหยานนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนไม่มีซุนหยานเนี่ย ก็จะใช้
最近
ตัวของแบงบูมตัวนี้ได้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
新しいアイデアが次から次へ湧いてくるんだ。
ผมก็แนะนำ ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีซุนหยานนะครับ
イアスで試させちゃくれんか？
ก็แนะนำว่าใช้แบงบูมตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวของนี่ครับผม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวไหนว่า เนี่ยผมก็คือ เมื่อเมื่อใช้ในขณะที่ทีมนะครับ มีตัว support นะครับผม เมื่อฟอง อากาศอีเทอร์นะครับสามารถถูกถูกศัตรูเนี่ย
最近
ถูกถูกตัวละครนะครับจะเพิ่มผู้พลังงานให้แก่ตัวละครนอกสนาม
新しいアイデアが次から次へ湧いてくるんだ。
โดยจะเพิ่ม
イアスで試させちゃくれんか？
ฟื้นฟูพลังงานได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จากของเดิม ก็สามารถที่จะ ทำให้ตัวของ ทีมตัวของตัวละครนอกสนามเนี่ยทำใส่ skill ได้เร็วขึ้นด้วยเลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะไปพูดถึงในส่วนของทีมนะครับ ว่าทีมที่เล่นกับ qingyi นะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ
毎度あり。
ในส่วนของทีมนะครับผม ก็คือ ก็จะมีในตัวของ
何かお困りですか？
ซุนหยานะครับ
何やら有事であるな。
qingyi แล้วก็ตัวของนิโคครับผม
ジャトヤにかかれば
นี่ก็จะเป็นทีมที่
万事解決。
เหมาะกับแบงบูมตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับ ก็คือมีตัวของอีเทอร์สองตัว
番号いちよんはち。
何か用？
แล้วก็มีอีที่เออแล้วก็มี
まずは水なり飲ませてくれぬか。
ตัวของ qingyi นะครับในการทำ stun นั่นเอง ส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีซิงหยาเนี่ย
何かお困りですか？
ก็สามารถเล่นเป็นในตัวของ อาตอนก็ได้นะครับ
よっしゃ、仕事だ。
แล้วก็ qingyi แล้วก็นิโคนะครับก็จะเป็นสามตัวที่ใช้ได้นะครับ
何やら有事であるな。ジャトヤにかかれば万事解決。
เพราะว่ามีสายฟ้าสองตัว ซึ่งก็จะทำให้ ได้ได้รับตัวของ passive นะครับ ที่มี ท่าเดียวกันเนี่ยสองตัวขึ้นไป แต่ว่าก็จะไม่ได้รับ passive ในส่วนของอ่า กลุ่มเดียวกันนะครับ เพราะว่า ตัวของอันตอน
俺らの出番だぜ。
แล้วก็นิโคเนี่ย
何か用？
ก็ไม่อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ
あたしはタカ。
แล้วก็ตัวของ qingyi เนี่ย
まずは水なり飲ませてくれぬか。
ก็ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับพวกนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้รับ passive ในส่วนนี้ไปนะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับตัวละคร qingyi นะครับว่าเธอเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ มีการจัดทีมแบบไหนนะครับ จริงๆแล้วครับเนี่ยในเรื่องของการจัดทีมนะครับ qingyi นะครับเป็นตัวละครที่ <coughs> ไปไหนได้ไปไหนก็ได้นะครับผม ไปได้ทุกทีมเลยนะครับ เพราะว่า qingyi นะครับเป็นตัวละครที่ทำ stun ได้ง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งก็ สามารถที่จะไปได้กับทุกทีมเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ qingyi ถ้าเพื่อนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย